พี่น้องกินข้าวนำกันครับ มื้อนี้มีกับข้าวหลายแนวนะครับ มื้อนี้ครับ ตำบักหุ่งก็มีครับ ยำผักกูด ผัก แล้วก็ปลาครับ ปลาย่างครับ มาครับ มาครับ พ่อแม่พี่น้องครับ มา แซ่บๆ นำกันครับ แซ่บๆ ด้วยกันครับผม กับข้าวหลายแนวเลยครับมื้อนี้ ตำบักหุ่งครับ ตำมะละกอ ตำบักหุ่งนั่นแหละ ตำเองมาครับผม ข้าวก็ฮ้อนเดี๋ยวนี้ ข้าวหัวตะสุก อู้ เหี่ย ผักครับ อันนี้เขาเรียกว่าผักเอียงก่อ ผักไอ้ดอกเหลืองเห็นไหม ผักเอียงก่อล่ะ ผักกวางตุ้งครับ สดๆ เลย อืม เพียบเพื่อเอาครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ยำผักกูดครับ ยำผักกูดใส่หมูสับ ปลาย่างครับพ่อแม่พี่น้อง ปลา อุ้ย ฮ้อน โอ้ย มีตับพร้อม ตับปลาครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ ไข่ปลานี่ครับ อื้อหือ มันออกมันๆ
ตับปลา
หอมๆ เค็มๆ แซ่บอยู่
ใส่เครื่องนี้คือตับปลา แม่เคยใส่
ปลากับปลาทะเลเหรอครับ เขาเรียกปลาอย่างดอก ผมกับบ่ฮู้ชื่อ แซ่บ ตำบักหุ่งผมก็ใส่อันนั้นนำ ใส่ผักเกษตร ซื้อมาจากตลาดน่ะ เขาแกะเป็นเม็ดแล้วไหม เอาเทใส่เข้ากันครับ ปูดองครับ ปูดองคล้ายๆ มันๆ เลย ของไข่มันหักด้วยเขาแล้วเขาก็ตัก น้ำตำบักหุ่งใส่ครับตำบักหุ่ง เขาก็สดเลยแบบนี้ เสียบครับผมพ่อแม่พี่น้อง มาครับมาจวด